สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ ชั่วโมงที่สองเนาะเวลาเก้าโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งนะคะ ก็พบกับครูกิ๊กอีกแล้วนะคะอ่าในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะครูกิ๊กก็จะมาสอนพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ ต่อจากคราวที่แล้วเนาะ เด็กๆรู้ไหมว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่นะคะดูเราดูยังไงนะคะ เรามาดูกัน ก่อนอื่นนะครูจะให้เด็กๆนะคะทำใบงานก่อนเนาะ เรามาทวนกันคราวที่แล้วก่อนนะคะพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ อ่าเส้นใบนะคะจะเป็นขนานเด็กๆจำได้ไหมแต่ถ้าพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ เส้นใบจะเป็นร่างแหเนาะอ่าส่วนทำไมคะ อ่าแล้วก็ทำไมข้อปล้องนะคะ ถ้าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะเห็นข้อปล้องชัดเจน พืชใบเลี้ยงคู่เห็นข้อปล้องทำไมคะไม่ชัดเจนเนาะรากนะคะรากของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะเป็นรากฝอยแต่ถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะรากจะเป็นรากแก้วเนาะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยนะคะ คุณครูนะคะก็จะให้เด็กๆเนาะ หยิบใบงานหน้านี้ขึ้นมานะคะ ในเดือนกันยายนเนาะจะมีใบเดียวเนาะ อ่ะเราจะมาสอนทำกัน เด็กๆดูนะคะเขาบอกว่าคำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนนะคะ สังเกตและอธิบายลักษณะของพืช และจำแนกพืชนะคะเอาเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยว และพืชใบเลี้ยงคู่ อ่ะเด็กๆดูนะ เขาจะให้เด็กๆนะคะ ไปสำรวจพืชแถวบ้านรอบๆบ้านนักเรียนว่ามีพืชชนิดไหนบ้างนะคะอ่ะครูจะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูก่อนหนึ่งตัวอย่างเนาะอ่ะแล้วอีกสองตัวอย่างนะคะ ให้เด็กๆกลับไปนะคะวาดภาพแล้วก็ไปสำรวจพืชแถวบ้าน นะคะอ่ะเรามาดูกัน อันแรกนะคะ ภาพที่ครูจะยกตัวอย่างเนาะเด็กๆจะทำตามคุณครูก็ได้หรือไม่ก็ได้นะคะ ตัวอย่างของครูนะคะ คือต้นกุหลาบครูนะคะ บ้านครูมีต้นกุหลาบครูก็วาดภาพพืชที่ศึกษาคือต้นกุหลาบครูก็จะวาดรากลำต้นใบแล้วก็มีดอกด้วยนะคะ แล้วก็เขียนชื่อว่า กุหลาบ อ่าครูสำรวจเสร็จปุ๊บเด็กๆก็มาดูว่าลักษณะของเส้นใบต้นกุหลาบเป็นแบบไหน อ่ามันทำไมคะมีแฉกแฉกมันทำไมมีร่างแหใช่ไหมเพราะฉะนั้นเลยเป็นอะไรคะร่างแห อ่าลำต้นของต้นกุหลาบทำไมเห็นข้อป้องชัดเจนไหม อ่าเห็นข้อป้องชัดเจนไหมไม่ชัดเจนนะคะ เห็นข้อป้องไม่ชัดเจนนะข้อป้องไม่ชัดเจน ลักษณะของรากรากของอันนี้เป็นยังไงคะ เป็นรากแก้วหรือรากฝอยลูก อ่าตรงนี้นะคะ เป็นรากแก้วเนาะรากแก้วก็มีรากแขนงออกมานะคะ เพราะฉะนั้นต้นกุหลาบนะคะ เป็นรากแก้วนั่นเองนะคะ กลุ่มพืชสิ อ่าลักษณะของเส้นใบเป็นรากแหลำต้นไม่เห็นข้อป้องไม่ชัดเจน ลักษณะของรากเป็นรากแก้วเด็กๆคิดว่าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่เอ่ย อ่าเด็กๆคิดว่าเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่ลูก อ่าถูกต้องลูก เพราะว่าทำไมลูกเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ เพราะว่าทำไมลูก อ่าเส้นใบเป็นร่างแหเห็นข้อป้องไม่ชัดเจน เป็นรากแก้วแล้วก็เป็นพืชใบเลี้ยงคู่นั่นเองนะคะ ก็เลยกุหลาบก็จัดว่าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ อ่ะบ้านใครมีต้นมะม่วงบ้างเด็กๆเคยเห็นต้นมะม่วงไหม ครูถามหน่อยว่าต้นมะม่วงเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่ อ่ะเรามาดูลักษณะก่อน ใบมะม่วงนะคะ เป็นขนาดหรือร่างแหลูก อ่าร่างแห ลำต้นของมะม่วงเนี่ยเราเห็นข้อป้องของมันทำไมคะ ไม่ชัดเจนเนาะลักษณะของรากก็เป็นรากแก้ว แล้วก็จัดกลุ่มพืชว่าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ อันที่สองเนาะอันที่สองก็คือ อันนี้ให้เด็กๆนะคะ ไปศึกษามาอีกสองชนิดว่าบริเวณรอบบ้านนักเรียนมีอะไร เช่นต้นหญ้า เด็กๆก็ไปถอนต้นหญ้ามา เด็กก็วาดรูปใบ เด็กๆดูซิว่าต้นหญ้าเป็นใบเลี้ยงเดี่ยว เอ้ยเป็นใบขนาดหรือใบร่างแหเด็กๆก็ติ๊กไป ลำต้นของต้นหญ้าเห็นข้อป้องชัดเจนไหม ลักษณะของรากเป็นรากฝอยหรือรากแก้ว จัดกลุ่มเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่ เด็กๆไปทำมา จะเป็นพืชชนิดไหนก็ได้ที่อยู่แถวๆบ้านนักเรียนนะคะ ให้เด็กๆวาด อันนี้มาแล้วก็วาดมาสองข้อเนาะวาดมาสองรูปนะคะ อ่าครับกลับไปทำเป็นการบ้านแล้วพอระบายสีให้สวยงามส่งมาคุณครู ส่งมาให้คุณครูดูด้วยในไลน์นะคะ อ่า อันนี้นะคะก็จะเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวและใบเลี้ยงคู่เนาะที่เรา เรียนกันไปแล้วนะ สรุปใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ พืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ใบพืชนะเส้นใบจะเป็นใบขนาน แต่ใบเลี้ยงคู่เป็นใบเป็นร่างแห สองลำต้นนะคะ ของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เห็นข้อป้องชัดเจน แต่ ใบเลี้ยงคู่ทำไมคะ เห็นข้อป้องไม่ชัดเจนนะคะอ่ะลักษณะนะคะ อะไรอีกรากรากของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะเป็นรากฝอย แต่ถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่จะเป็นรากแก้วนะคะ แล้วก็ทำไมคะจำนวนกลีบนะคะกลีบดอกพืชใบเลี้ยงเดี่ยวประมาณสามกลีบนะคะ อ่าแต่ถ้าเป็นไอ้นี่ถ้าเป็นใบเลี้ยงคู่สี่ถึงห้ากลีบนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคการจำเวลานักเรียนจะดูว่าอันไหนเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะ อันไหนเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะนักเรียนลองสังเกต อันดับแรกเลยสังเกตเส้นใบเป็นใบขนาดหรือใบ ใบร่างแห อันนี้เราก็สามารถรู้ได้เลยนะคะอ่ะก็จบแล้วนะคะ เรื่องพืชใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่นะคะ คุณครูก็หวังว่า เด็กๆนะคะ จะได้ความรู้มากมายเลยเนาะคุณครูก็ขอให้เด็กๆนะคะ กลับไปทำการบ้านสองข้อนะคะอ่าวาดรูปสำรวจพืชมาสองข้อบริเวณบ้านแล้วเด็กๆก็ติ๊กว่าอันไหนเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวใบเลี้ยงคู่นะคะ แล้วก็ส่งคุณครูด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะเจอกันคาบเรียนหน้านะเด็กๆเข้าไปในช่อง YouTube นะคะ พิมพ์ว่าเรียนวิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กนะคะ เด็กๆก็จะเจอช่องครูกิ๊กขึ้นมานะคะ ให้เด็กๆนะคะ เข้าไปกดไลค์นะคะ กดตัวนี้ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ครูกิ๊กด้วยนะคะ เด็กๆจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนที่จะเรียนวิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กนั่นเองนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คาบเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย